สำหรับช่วงนี้นะคะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวกันต่อเลยละกันกับงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสาม ปีกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ โดยทางรัฐบาลค่ะกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวชมงานกันระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะเพื่อเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบสาม ปีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีค่ะผู้ฟังซึ่งต้องบอกว่างานนี้เนี่ยจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีเลยคุณผู้ฟังว่าแต่ปีนี้เนี่ยมีไฮไลท์อะไรบ้างถูกไหมล่ะคะสำหรับปีนี้ค่ะเขาจัดกิจกรรมในสามพื้นที่นะคุณผู้ฟังก็จะมีที่อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารค่ะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยล่ะค่ะทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืนการแสดงศิลปวัฒนธรรมอุ้ยปีนี้มีหนังกลางแปลงด้วยคุณผู้ฟังแล้วก็ยังมีอาหารไทยนะคะมาให้คุณผู้ฟังเนี่ยเลือกชิมเลือกช็อปกันได้รวมไปถึงผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมต่างๆมีตลาดนัดศิลปินแล้วก็มีการเวิร์กช็อปทางวัฒนธรรมด้วยล่ะค่ะ นอกจากนี้ค่ะผู้ฟังในงานนี้นะคะยังมีพิธีทางศาสนาด้วยระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนปักหมุดไว้เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยผู้ฟังช่วงเวลา เก้าโมงนะคะ เก้านาฬิกาเนี่ยก็จะมีพิธีบวงสรวงเทพยดาที่บริเวณลานหญ้าระหว่างอาคารมหาจุฬาลงกรณ์กับอาคารมหาวชิรวุฒิที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนี่ยกิจกรรมเช้าหน่อยนะ เจ็ดโมงเช้าค่ะมีพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและพิธีตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบเก้า รูป ที่บริเวณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครค่ะจากนั้นช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานครด้วยใครที่สนใจอยากจะไปชมงานนี้ต้องบอกว่าชมงานได้ฟรีนะคะผู้ฟังตลอดตั้งแต่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนเลยและคุณผู้ฟังสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือแฟนเพจ Facebook กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ